เคสร้อยลูกปัดให้พี่คุณเหรอเคสพี่คุณค่ะร้อยเคสหน่อยนะคะ
อ่า
นี่อันนึงค่ะ
นี่นี่นี่อ่ะให้พี่คุณนะมา โอ้เพียบเลย
เอาเพียบเลยโอ้โหพี่คุณเก่งมากพี่คุณร้อยลูกปัดให้เคสเหรอลูก
คุณเอาอีกไหมคะเคสเอามาให้
จับยาวไปเป้า
ทำได้ทำได้
โอ้ ทำได้ด้วยเหรอลูกอืม
พี่คุณเอาอีกไหมคะ
นี่ค่ะพี่คุณค่ะร้อยให้หน่อยนะคะเคสทำไม่เป็นค่ะ ให้ให้พี่คุณสิคะพ่อถ่ายรูปอย่างเดียวลูกพ่อถ่ายวีโออย่างเดียว
เอาไปเก็บรถไป
เคสเอาไปหย่อนให้พี่คุณเขาสิลูก อืม ยังไม่ต้องขึ้นมาลูก เดี๋ยวพังอีกเคสยังไม่ต้องขึ้นมา
ต้องมาเขาช่วยทำให้แหละ เก่งจริงๆเลย เอา อ่าเอาให้พี่คุณปิดฝา
รอลูกอย่ามาอย่ามา
อ๋อ
<laughs> รอแป๊บนึงนะลูกนะ อืมเอา
คุณแจ แม่หลับให้คนเดียว
โอ้
อืม
จะเสร็จแล้วลูกล่วงไปสองรอบเลยสิโอ้ยง่วงก็ง่วงอ่ะทำให้น้องนะ
เน้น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  อืมตำตำส้มตำเหรอคะอืม อืม อืม ก็ เดี๋ยวอันนี้ไป อืม
แม่ครับจะหมดแล้วครับทำยังไงอะครับแม่
อ่ะเดี๋ยวก็ไปมัดปมอีกด้านหนึ่งหน่อยหนูเป็นคนมัดให้เขาไปมัดให้เขา
อื ม
เดี๋ยวพ่อโจมัดปมให้นะ
จะสองอันอีกสองอันจะเสร็จแล้วลูก เคสจะได้เล่นแล้วครับ อ๋อนี่มันจะยากเพราะว่ามันเหลือเส้นมันสั้น ได้ไหมลูก อืมอันสุดท้ายแล้วลูก ไม่ต้องยกสูงลูกอย่ายกสูงลูก ไปมันจะต้องใหญ่ต้องไม่ยกสูงลูก ต้องยกไม่ยกสูงครับลูก โอเคเก่งมา
เก่งมากมาแม่ใส่หม้อกลมให้ลูก
ก
คุณถ่ายรูปคุณถ่ายรูป
ถ่ายรูปไปเลยแล้วเกดดีใจไหมดีใจไหมอุ้ย
เปิดเปิดเปิด
เดี๋ยวพ่อสต็อปก่อน